คอมเมนต์ชาวเวียดนามสงสัย ปั้มน้ำมันไทยทำไมใหญ่โตโอ่อ่า และมีอยู่ทั่วประเทศเลย และแบบนี้เวียดนามจะเอาอะไรไปสู้ได้ทางด้านของการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเขาก็มองว่าสิ่งนี้นะครับสร้างความแตกต่างในความรู้สึกของนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปทั่วประเทศได้เลย ไทยกับเวียดนามแตกต่างกันตรงนี้แหละ ดูความคิดเห็นชาวเวียดนามที่พูดถึงเรื่องของปั้มน้ำมันในไทยกันเลยครับ ซึ่งก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาได้กล่าวถึงปั้มน้ำมันเบอร์หนึ่งของไทยนะครับ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงปั๊มที่เจอได้เยอะที่สุดนั่นแหละฮะเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าปั๊มน้ำมันที่ใหญ่โตโอ่อ่าแบบนี้น่ะเจอได้ทุกที่ทั่วประเทศไทยเลย คุณคิดว่ามันมีผลไหมล่ะกับการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวในประเทศ ระหว่างเดินทางในประเทศไทยผมบอกได้เลยว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างจากเวียดนามไปโดยสิ้นเชิง เวียดนามบางทีก็อุตส่าห์มีถนนดีได้ แต่กลายเป็นว่าความสะดวกสบายระหว่างการเดินทางมันไม่ได้มีเทียบเท่าไทย คือบางทีเวียดนามจะหาความสะดวกสบายผมสังเกตนะเราต้องเข้าไปในเมืองใหญ่ และแน่นอนว่ากว่าจะออกจากเมืองใหญ่ได้เนี่ยก็เสียเวลาไปนานเลย แต่คุณรู้ไหมว่าในประเทศไทยน่ะแม้แต่ในพื้นที่ที่ไม่ได้เข้าสู่ตัวเมืองนะจะมีปั๊มน้ำมันที่เปรียบเสมือนเป็นจุดพักรถที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียว คุณอาจจะนึกภาพไม่ออก อาจจะนึกได้แค่ว่ามีห้องน้ำให้เข้าแค่นั้นแต่ไม่ใช่เลย พวกเขามีร้านสะดวกซื้อที่เป็นในเหมือนมาตรฐานอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าร้านสะดวกซื้อของไทยนั้นเป็นได้มากแค่ไหนคือมีทุกอย่างจริงๆและมีร้านสะดวกซื้อแบบนั้นอยู่ในปั๊มน้ำมันด้วย นอกจากนั้นยังมีร้านกาแฟเผลอๆมีศูนย์อาหาร มีร้านขายเสื้อผ้า มีร้านขายของฝาก คือทุกอย่างมันครบอย่างกับอยู่ในย่านการค้าอย่างไงอย่างนั้น และมีอยู่ทุกที่ คุณสามารถไปข้างหน้าโดยที่ไม่ต้องค้นหาในแผนที่เลยซะด้วยซ้ำคุณสามารถไปข้างหน้าอย่างเดียวแล้วก็เจอปั๊มน้ำมันถัดไปได้เลย ทีนี้ความแตกต่างมันอยู่ตรงไหนคุณรู้ไหม ความแตกต่างมันอยู่ที่ช่วงเวลายามค่ำคืน ผมเห็นเลยว่ามันต่างจากเวียดนามมาก คือเราสามารถคาดหวังความสะดวกเหล่านี้ในช่วงเวลาตี 2ตี 3ก็ได้ด้วยเช่นกัน ผมไม่อยากจะเปรียบเทียบกับปั๊มน้ำมันในเวียดนามหรอกนะ คือถ้าเทียบในช่วงเวลากลางดึกคล้ายๆกัน ผมคิดว่าเวลาเราออกจากเมืองออกไปบางที แค่หาปั๊มน้ำมันเติมนี่ยังไม่ได้เลย แต่ประเทศไทย พวกเขาไม่ใช่มีแค่ปั๊มน้ำมันให้เติมแล้ว แต่มีย่านการค้าเล็ก ๆ ให้คุณได้เดินเล่นด้วย การแวะปั๊มน้ำมันในแต่ละครั้งคุณจะไม่ใช่แค่เข้าห้องน้ำแต่คุณอาจจะทำอะไรสักอย่างในสถานที่แห่งนั้น ไม่ต่างอะไรจากการเดินในห้างสรรพสินค้าเลยทีเดียว คือด้วยความที่พูดมาสักขนาดนี้นะครับคอมเมนต์ชาวเวียดนามคนอื่นๆนะครับถึงกับมาเบรกไว้เลยว่า คุณก็ชมประเทศไทยจนเกินไป มันไม่เหมือนว่าคุณจะมาบอกว่าพวกเขามีสิ่งที่ดีอย่างไร แต่มาบอกว่าพวกเขามีอะไรแล้วบ้าง ไม่ทราบว่าคุณได้รับค่าโฆษณามาหรือไม่เนี่ย อันนี้ก็ถามแบบประชดไปนะฮะว่า โอ้โห คุณพูดแนะนำซะขนาดนี้เนี่ย เอาซะผมอยากไปเมืองไทยเลยนะ ขณะที่ชาวเวียดนามคนถัดมานะครับก็บอกว่าผมก็เคยใช้บริการปั๊มน้ำมันในประเทศไทยด้วยเช่นกัน แต่ผมไม่ใช่คนขับรถเองนะ อันที่จริงแค่ห้องน้ำสะอาดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากๆแล้ว ในส่วนอื่นๆอย่าเพิ่งไปพูดถึงเลย ผมคิดว่าการที่ปั๊มน้ำมันไทยหาได้ง่ายมีสาขาอยู่เยอะ และมีบริการห้องน้ำที่สะอาดได้ ผมคิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอที่จะชนะทุกปั๊มน้ำมันที่กระจายอยู่ทั่วประเทศเวียดนามแล้ว คือไม่ต้องไปพูดถึงว่ามีอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนั้นเลยเอาแค่ห้องน้ำสะอาดนี่แหละ คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าดูเหมือนว่าห้องน้ำปั๊มน้ำมันในไทยจะจ้างคนทำความสะอาดโดยเฉพาะเลย คือพวกเขาได้กำไรเยอะขนาดนั้นเลยเหรอถึงขนาดที่มีคนคอยเฝ้าทำความสะอาดด้วย ก็เลยเป็นอย่างที่คุณเห็นอะไรห้องน้ำดูสะอาดได้ตลอด ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเทียบกับมาตรฐานในเวียดนามของเรา ในไทยนั้นดูสะอาดมาก ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าเอาจริงๆปั๊มน้ำมันในเวียดนาม ผมคิดว่าทุกวันนี้ก็เริ่มจะเอาโมเดลในความสะดวกสบายในแบบของไทยเข้ามาปรับใช้แล้วนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันในไทยและทำได้ดีมาก พวกเขาน่ะปรับปรุงและพัฒนาอยู่ตลอด ดูเหมือนว่าปั๊มน้ำมันนั้นจะดูสะอาดอยู่ตลอดเวลาเลย นี่ผมเคยคิดเช่นกันนะ ผมอยากลงทุนปั๊มน้ำมันในเวียดนาม นั่นเป็นสิ่งที่ผมพอมีกำลังที่จะทำได้ แต่พอไปเห็นโมเดลของปั๊มน้ำมันในไทยที่มีกระจายอยู่ทั่วประเทศ ผมคิดเลยว่าการจะครอบครองที่ดินได้มากขนาดนั้น การที่จะทำปั๊มน้ำมันใหญ่โตยังกับใช้พื้นที่อย่างกับห้างห้างหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ลงทุนมหาศาลมากๆเลย คนที่เปิดปั๊มน้ำมันได้นี่ก็คงจะเปิดห้างได้ด้วยเช่นกันนะ สิ่งหนึ่งที่เหนือความคาดหมายผมมองว่าเป็นเรื่องของพื้นที่ด้วยเช่นกัน จากนั้นพอมีพื้นที่แล้วน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือมีร้านฟาสต์ฟู้ดอยู่ในปั๊มน้ำมันด้วย ผมคิดว่าคุณก็พูดไม่ผิดนะ ถ้าจะบอกว่ามันจะคล้ายห้างมากขึ้นทุกวัน ขณะที่บางคนนะครับเขาก็ออกตัวว่าไปที่เมืองไทยบ่อยนะครับเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่ากำไรของปั๊มน้ำมันผมคาดว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการปล่อยเช่าสถานที่นั่นแหละ คุณก็เลยเห็นว่ามีร้านค้ามีร้านฟาสต์ฟู้ดหรือที่ผมเคยเจอนะ มีร้านซุกี้ มีร้านชาบูที่อยู่ในปั๊มน้ำมันด้วย คุณเห็นแล้วคุณจะเหลือเชื่อมากๆ ว่าร้านอาหารนี่ไปนั่งกินกันในปั๊มน้ำมันอะไรขนาดนั้นเลยเหรอศูนย์อาหารนั้นก็ด้วยเช่นกัน แต่ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนที่ทำกำไรให้กับปั๊มน้ำมันในไทยได้ ไม่ใช่แค่กำไรจากน้ำมันเพียงอย่างเดียว แต่ปั๊มน้ำมันในเวียดนามกำไรน่าจะมาจากน้ำมันใช่เป็นส่วนใหญ่ มันก็เลยทำให้โมเดลของธุรกิจนั้นดูแตกต่างกัน ประเทศไทยนั้นทำปั๊มเป็นจุดแวะพักด้วย เพราะฉะนั้นเหมือนพวกเขาก็ตั้งใจที่จะพัฒนาให้มันดูคล้ายห้างมากขึ้นทุกวัน เพียงแต่ไม่ได้เดินเข้าไปในตัวอาคารขนาดใหญ่เท่านั้นแหละ คือถ้าเทียบสเกลของพื้นที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นห้างได้เลย ขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนถัดมานะครับเขาพูดแบบติดตลกนะครับว่า พอผมไปเห็นปั๊มน้ำมันที่ประเทศไทย ผมนึกว่าเป็นย่านการค้าหรือว่าเป็นที่สำหรับช้อปปิ้งอะไรสักอย่าง แต่ว่ามีน้ำมันให้เติม คือน้ำมันเป็นส่วนเสริมนะไม่ใช่ส่วนหลัก คือผมเข้าใจอย่างนั้นจริงๆ คือบางทีนะผมเห็นร้านสะดวกซื้อใหญ่กว่าปั๊มน้ำมันด้วยซ้ำเป็นตัวอาคารขนาดใหญ่ที่มีการตกแต่งอันนี้ผมคาดเดานะว่าน่าจะหมายถึงร้านสะดวกซื้ออย่างหนึ่งนะครับที่มากับปั๊มน้ำมันยอดฮิตในยุคก่อนหน้านั้นนะที่ตัวโครงสร้างของอาคารใหญ่โตคล้ายๆกับปราสาทเลยนะครับก็คือเป็นปราสาทใหญ่ๆนะดีไซน์นะฮะดีไซน์ซึ่งเขาก็น่าจะพูดถึงสิ่งนี้นะครับเขาก็บอกว่าคือบางทีเนี่ยร้านสะดวกซื้อที่เจอในปั๊มนะใหญ่กว่าปั๊มน้ำมันอีกนะนอกจากนั้นแล้วยังมีร้านอะไรต่างๆที่ยาวกระจายออกไปอยู่เต็มไปหมดเลยและผมคิดว่านั่นน่าจะเป็นส่วนหลักส่วนการเติมน้ำมันน่าจะเป็นส่วนเสริมซะมากกว่า ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าเหมือนกับว่าไทยนั้นพยายามจะทำห้างสรรพสินค้าที่แวะเติมน้ำมันได้ ผมก็คิดเหมือนกับคุณนะ แต่ถ้าว่าปั๊มน้ำมันในเวียดนามก็เป็นมาตรฐานแบบปั๊มน้ำมันจากที่อื่นๆทั่วโลก แม้แต่ปั๊มน้ำมันในสหรัฐอเมริกาก็ไม่เห็นว่าจะใหญ่โตแบบที่เจอในเมืองไทยเลย กับหลายๆประเทศที่พัฒนามากๆ ผมก็ไม่เห็นว่าปั๊มน้ำมันจะใหญ่โตอะไรขนาดนั้น การลงทุนมหาศาลเรียกว่าใช้งบในการลงทุนเยอะจริงๆสำหรับการสร้างปั๊มน้ำมันในประเทศไทย ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าเอาจริงปั๊มน้ำมันที่เป็นระดับทั่วๆไปในไทยก็มีอยู่เยอะแยะนะ เป็นปั๊มน้ำมันแล้วก็มีห้องน้ำให้เข้าแค่นั้นไม่มีแม้แต่ร้านสะดวกซื้อร้านขายของซะด้วยซ้ำแต่นั่นเป็นปั๊มขนาดเล็กลงมา แต่ปั๊มขนาดใหญ่น่าจะเป็นในส่วนของนายทุนที่เข้ามาลงทุน พวกเขาน่ะมีงบในการพัฒนาอย่างมหาศาลอยู่แล้ว ผมคิดว่าคุณน่าจะเข้าใจนะทุนไทยนะยังไงก็ค่อนข้างใหญ่โตกว่าในเวียดนามมาก และกระจายออกไปในหลาย ๆ ธุรกิจด้วยไม่ได้กระจุกอยู่แค่ธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเท่านั้น แต่สิ่งนี้นะผมรู้สึกว่ามันมีส่วนที่ช่วยผลักดันให้กับภาคการท่องเที่ยวอยู่นะ ผมเห็นหลายครั้งเลยที่นักท่องเที่ยวมักจะบอกว่าการเดินทางในไทยนั้นดีกว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของถนนแล้วแต่เป็นสิ่งเหล่านี้แหละที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสบายที่มีอยู่ในประเทศไทย ผมเห็นคนไปเที่ยวที่เมืองไทยแล้วพวกเขาสามารถที่จะแวะพักได้ตามจุดต่างๆ สามารถขับรถแล้วก็ไปแวะพักได้ แต่ลองนึกดูถ้าเป็นที่เวียดนาม บางทีไม่เจอปั๊มน้ำมันที่เปิดให้บริการเลย หรือการเจอปั๊มน้ำมันที่เปิด 24 ชั่วโมงระหว่างทางนี้ก็เป็นอะไรที่ดูเป็นบุญมากๆ เว้นเสียแต่ว่าจะเข้าไปตัวเมืองถึงจะเห็นปั๊มน้ำมันที่เป็นมาตรฐานได้อยู่ตลอด แต่ประเทศไทยเล่นเอาซะอยู่บนถนนสายหลักที่กระจายออกไปทั่วประเทศเลย ไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ในตัวเมืองขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ปั๊มน้ำมันที่เป็นมาตรฐานในระดับสูงนั้น อยู่ตามเส้นทางรอบนอกเลยทีเดียว คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนถัดมาครับก็บอกว่าผมเคยเห็นรถหลายคันไปจอดแวะนอน แวะพักอยู่ที่ปั๊มน้ำมันด้วยนะ ผมมั่นใจได้เลยว่าพวกเขาน่าจะนอนบนรถ วิถีชีวิตแบบนั้นทำได้ที่เมืองไทยและปลอดภัยหายห่วง เสมือนกับว่าในช่วงเวลากลางคืนนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีการโจรกรรมเล็กๆน้อยๆแต่ผมคิดว่าในเวียดนาม โดยเฉพาะในย่านที่เป็นเส้นทางเข้าสู่การท่องเที่ยว ถ้ามีปั๊มน้ำมันแบบนั้นแล้วมีคนมาจอดพักนอนนะ ผมคิดว่าอาจจะมีปัญหาได้แน่ๆ ขณะที่คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าจะไปมีปัญหาได้อย่างไร ในยุคนี้นะมีกล้องวงจรปิดหมดแล้ว ยิ่งไปนอนในปั๊มน้ำมันน่ะก็เป็นสิ่งที่ทำได้นะ ผมคิดว่าเวียดนามก็ทำได้ คุณต้องไปถามคนที่ขับรถขนส่งต่างๆ พวกเขาก็ทำกันเป็นเรื่องปกติอยู่นะ แต่อย่างไรก็ตามจุดแวะพักในแต่ละประเทศในการเดินทางก็อาจจะมีการดีไซน์การออกแบบที่แตกต่างกัน ประเทศไทยนะเล่นเอาปั๊มน้ำมันเป็นจุดแวะพักเลย แล้วก็เป็นจุดแวะพักแบบพักกันจริงจังเสมือนกับว่านอนพักอยู่บ้านยังไงอย่างนั้น นี่ยังดีนะที่พวกเขาไม่มีโรงแรมอยู่ในปั๊มน้ำมันด้วย ผมคิดว่าป่านนี้นะคงได้ต่อยอดปั๊มน้ำมันเป็นเมืองเมืองหนึ่งแน่ๆ โดยก็มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับนะครับว่าคุณคิดได้ไงว่าเอาโรงแรมไปอยู่ในปั๊มน้ำมัน มันบรรยากาศน่านอนตรงไหน ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้าครับก็เข้ามาบอกว่า คือถ้าในอนาคตปั๊มน้ำมันของไทยมีโรงแรมมีที่พักอยู่ในปั๊มน้ำมันได้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายนะคุณไปดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ คุณจะเห็นได้เลยว่าเราคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ในปั๊มน้ำมันแล้วก็เดินทางไปที่ต่างๆ ได้ แล้วก็เจอปั๊มน้ำมันแบบเดียวกันใน ทางข้างหน้าได้ คุณลองนึกดูแล้วกันว่าถ้าคุณต้องการที่จะกินข้าว สมมติว่าคุณมีเงินสำหรับท่องเที่ยวใช่ไหมคุณเช่ารถมาสักคัน จากนั้นคุณหิวข้าวเมื่อไหร่คุณก็แวะไปที่ปั๊มน้ำมัน ที่นั่นอาจจะมีศูนย์อาหารร้านอาหารที่ปรุงสดใหม่อะไรแบบนั้นให้บริการคุณอยู่ในปั๊มน้ำมันด้วย หรือนอกจากนั้นแล้วถ้าคุณเมื่อยล้าจากการขับรถ คุณจะเลือกไปนั่งเล่นที่ร้านกาแฟที่มีการตกแต่งเป็นอย่างดีในปั๊มน้ำมันก็ได้ด้วยเช่นกัน ผมคิดว่ามันดีกว่าร้านกาแฟหลายแห่งในเวียดนามซะด้วยซ้ำนะ และนั่นคือร้านกาแฟที่อยู่ในปั๊มน้ำมันเฉยๆ คุณเชื่อไหมว่าแค่ร้านกาแฟก็มีการลงทุนอย่างมหาศาลแล้ว ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าถ้าผมมีวินฟ้าสักคันก็พูดถึงรถไฟฟ้าสัญชาติประเทศเขาอะนะ ผมจะเอาไปจอดแวะพักที่นั่นแล้วก็นอนอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็ไม่ต้องเข้าพักในโรงแรมที่พักอะไรเลย ผมจะนอนอยู่บนรถแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนรถ ไม่แน่ใจนะว่าห้องน้ำที่นั่นนะสามารถใช้ได้อย่างครบครันขนาดไหน แต่ถ้าพูดมาขนาดนั้นแสดงว่าเราสามารถใช้ชีวิตในปั๊มน้ำมันได้เลยสินะ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแนะนำนะครับว่าปั๊มน้ำมันของไทยเนี่ยถ้าคุณจะหมายถึงว่ามันสามารถใช้ชีวิตได้ไหมกินข้าวอาบน้ำแต่งตัว คุณก็ต้องดูด้วยนะว่ามันเหมาะสมหรือไม่ หรือบางทีอาจจะทำให้คุณลำบากเกินไปในการเดินทาง เพราะฉะนั้นถ้าจะเช่าที่พักในเมืองไทย แล้วก็ใช้ชีวิตแบบนักท่องเที่ยวคนอื่นๆทำกัน มันก็คงเป็นเรื่องที่น่าจะดีกว่า คือแม้ว่ามันจะไม่ได้ประหยัดถึงขั้นที่นอนในปั๊มน้ำมัน กินข้าวที่ปั๊มน้ำมัน รวมไปถึงเข้าห้องน้ำใช้ชีวิตที่ปั๊มน้ำมัน แต่อย่างน้อยๆนะมันมอบประสบการณ์การเดินทางได้ดีกว่า เอาจริงๆการนอนบนรถผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดูเหนื่อยไม่น้อยเลยนะ ขณะที่ในมุมมองของคนที่เคยเดินทางในไทยมาแล้วนะครับเขาก็บอกว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งที่มอบประสบการณ์การเดินทางในไทยได้อย่างสนุกมากกว่า คือเรามักจะเห็นการรีวิวถนนในไทยว่าสามารถขับขี่กันได้อย่างเพลิดเพลิน และทำความเร็วได้สูงกว่าโดยเฉลี่ยถนนทั่วไปในเวียดนาม แต่เอาจริงส่วนเสริมที่สำคัญก็คือ เวลาเราขับขี่เรามักจะเหนื่อยเมื่อยอยู่แล้ว แต่ประเทศไทยบอกได้เลยว่าคุณสามารถแวะได้ทุก 10-20 กิโลเมตร เพราะปั๊มน้ำมันทุกที่เนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดเลย ขณะที่บางคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับว่ามันเป็นการตลาดที่แปลกมากๆนะ คือผมก็จะไม่แปลกใจเลยถ้ามีปั๊มน้ำมันแบบนั้นเพียงไม่กี่แห่งหรือมีให้เลือกเพียงไม่กี่แห่งแต่กลับกลายเป็นว่ามาตรฐานอย่างที่ทุกๆคนพูดมามีปั๊มน้ำมันมีร้านสะดวกซื้อมีร้านกาแฟมีร้านอาหารอยู่เต็มไปหมด มีร้านค้าให้จับจ่ายใช้สอยอะไรแบบเนี้ยแต่กลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้นะมีอยู่ทั่วประเทศนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมทึ่ง ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้มาตรฐานทั่วประเทศขนาดนั้น ขณะที่บางคนนะครับเข้ามาคอมเมนต์แบบติดตลกนะครับก็บอกว่าระหว่างที่ผมเดินทางในภูเก็ตแล้วก็ไปที่จังหวัดอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียง ผมพบว่ามีร้านบะหมี่ที่สุดยอดมากๆ อยู่ในปั๊มน้ำมันด้วย ถ้าคุณได้ลองชิมแล้วคุณจะทึ่ง เราก็นั่งกินกันอยู่ตรงปั๊มน้ำมันนั่นแหละ ขณะที่ชาวเวียดนามคนถัดมานะครับก็บอกว่าเรื่องปั๊มน้ำมันผมยกให้ประเทศไทยนี่เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจเลย นอกจากนั้นแล้วคุณเชื่อไหมล่ะว่าผมน่ะถึงกับชอบที่จะไปนั่งพักอยู่หลายๆปั๊มน้ำมันบ่อยครั้ง พวกเขามีการติดตั้งต้นไม้ ใช่คุณฟังไม่ผิดมีต้นไม้ให้ร่มเงาคุณสามารถไปนั่งพักนั่งเล่นได้ คือมันไม่ใช่มีแค่ปั๊มน้ำมันที่มีอิฐกับปูน มีปูนซีเมนต์เป็นปั๊มน้ำมันคอนกรีต แล้วก็ ไม่ได้มีต้นไม้ธรรมชาติอะไรแบบนั้นแต่ไม่ใช่เลย ยิ่งไปเห็นร้านกาแฟบางแห่งบางสาขานะคุณจะเห็นได้เลยว่า มีทั้งน้ำตกที่จำลองขึ้นมารวมถึงป่าที่เหมือนป่าจริง ๆ เลย จนผมไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับสถานที่ที่เรียกว่าสถานีบริการน้ำมัน เหลือเชื่อไปกว่านั้นคือในถนนเส้นรองบางทีคุณก็เจอปั๊มน้ำมันในแบบมาตรฐานเดียวกันนี้ ด้วยเช่นกันไม่ใช่แค่ถนนเส้นหลักเพียงอย่างเดียว คอมเมนต์ของชาวเวียดนามอีกคนครับก็บอกว่านอกเหนือไปกว่านั้น พวกเขาเอาตู้ ATM ไว้ที่ปั๊มน้ำมันด้วย ผมสังเกตคนท้องถิ่นในจำนวนมากในไทยมักจะไปกดเงินที่ปั๊มน้ำมัน จะมีคนยืนกดเงินอยู่ที่ตู้ ATM อยู่เสมอ คือถ้าคุณต้องการที่จะใช้บริการตู้ ATM แล้วก็ คุณคาดหวังได้เลยว่าคุณหาปั๊มน้ำมันสักปั๊มมันก็พอที่จะเจอตู้ ATM ได้ นั่นคือสิ่งที่น่าทึ่งด้วยเช่นกันว่าเอาอะไรไปตั้งไว้ตรงนั้น ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาแสดงความเห็นนะครับ ก็บอกว่าคุณก็ต้องเข้าใจนะว่าปั๊มน้ำมันประเทศไทยโดยเฉพาะปั๊มน้ำมันแต่ละแห่งที่อยู่ตามจุดต่างๆในเปรียบเสมือนเป็นสถานที่ศูนย์รวมทุกอย่างของไทยอยู่แล้ว ถ้าคุณบอกว่าห้างสรรพสินค้าคือศูนย์รวมทุกอย่างนั่นอาจจะใช่สำหรับเวียดนามหรือในประเทศอื่น ๆ แต่ปั๊มน้ำมันของไทยนั้นเป็นเหมือนศูนย์รวมด้วยเช่นกัน ทุกอย่างที่มีอยู่ในห้างดีแล้วที่พวกเขาไม่ขายเสื้อผ้าด้วย ขณะที่คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า คุณจะเหลือเชื่อมากๆว่าผมเคยเจอปั๊มน้ำมันในไทยที่มีร้านขายเสื้อผ้าด้วย คุณจะเหลือเชื่อไปอีก ผมจำได้ดีเลยตอนที่กำลังจะไปเที่ยวทะเล อยู่ที่เมืองไทยทางตอนใต้ ผมจำได้ดีเลยว่าผมซื้อเสื้อฮาวายที่นั่น เป็นเสื้อที่ผมเลือกที่จะใส่ไปเที่ยวทะเล แล้วผมซื้ออยู่ที่ปั๊มน้ำมันนั่นแหละ มิหนำซ้ำพวกเขามีห่วงยางขายให้ด้วยนะ ซึ่งคอมเมนต์สั้นๆที่เข้ามาตอบกลับนะครับ บางคนก็บอกว่าทุกอย่างที่แต่ละคนพูดมาเนี่ย มันบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว ขณะที่บางคนก็เข้ามาชมนะครับว่าแค่เห็นสิ่งที่หลายๆ คนพูดมาเนี่ยก็รู้สึกว่าคนไทยค้าขายเก่งกว่าคนเวียดนามมากๆ พวกเขาต่อยอดจนปั๊มน้ำมันดูไม่ใช่ปั๊มน้ำมันไปซะแล้ว คือถ้ามีแค่ร้านอาหารกับห้องน้ำบริการร้านกาแฟเล็กๆน้อยๆร้านสะดวกซื้อนี่เป็นอะไรที่พอเข้าใจได้อยู่นะ เพราะผมก็เห็นในหลาย ๆ ประเทศก็มีร้านสะดวกซื้ออยู่เหมือนกัน คือนั่นนะเป็นมาตรฐานปกติแต่ถึงขั้นมีร้านเสื้อผ้าเปิดขาย มีร้านอะไรต่างๆที่คาดไม่ถึงเปิดขายเนี่ยผมคิดว่ามันก็เหนือความคาดหมายจนเกินไป คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่า แต่คุณรู้ไหมว่าร้านสะดวกซื้อที่อยู่ในปั๊มน้ำมันของประเทศไทย มันไม่ใช่มินิมาร์ทเล็ก ๆ แบบที่คุณเคยเห็นในหลาย ๆ ประเทศแน่นอน ไม่ใช่ร้านเล็ก ๆ ที่เข้าไปแล้วมีเจ้าของนั่งเฝ้าคิดตังค์เก็บตังค์อะไรกันอยู่แค่นั้น แต่เป็นร้านสะดวกซื้อที่แบบใหญ่โตเลยมีพนักงานไม่ต่ำกว่า 3 คนนะถ้าผมจำไม่ผิด คือร้านสะดวกซื้อน่ะใหญ่โตมากๆ และอยู่ในปั๊มน้ำมันจนผมคิดว่านั่นไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อที่ควรจะอยู่ในปั๊มน้ำมันแล้วมันใหญ่จนเกินไป ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่า ผมเคยเห็นปั๊มน้ำมันที่มีการออกแบบดีไซน์คล้ายๆกับปราสาทขนาดใหญ่ด้วยนะ และผมก็เข้าไปผมนึกว่านั่นเป็นบ้านของใครสักคนแต่ไม่ใช่เลย มันคือร้านสะดวกซื้อ ผมได้แต่มองไปรอบๆว่านี่คือร้านสะดวกซื้อหรอกเลยเนี่ย มันใหญ่โตมากๆ จนนึกว่าเป็นบ้านหรือว่าปราสาทของใครสักคนตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมัน ดูเหมือนว่านายทุนในเมืองไทยนั้นจะทำทุกอย่างตามความชอบ และสิ่งต่างๆ ตาม passion ของตัวเองมากๆเลย เรื่องนี้ก็ทำให้ผมเห็นถึงความแตกต่างนะว่าเมืองท่องเที่ยวในระดับโลกพวกเขาทำกันยังไง ผมเห็นได้เลยว่าทำไมความนิยมของไทยถึงสูงกว่าเวียดนาม สิ่งเหล่านี้เนี่ยสร้างความ Amazing ให้กับคนเวียดนามได้ด้วยเช่นกัน และคุณคิดดูนะ ว่าถ้าเป็นในมุมของชาวต่างชาติที่มาจากอีกซีกหนึ่งของโลกแล้วมาเห็นสิ่งเหล่านี้ พวกเขาจะตื่นเต้นได้มากแค่ไหน เพราะแม้แต่ผู้คนจากในแถบเพื่อนบ้านยังตื่นเต้นเลย ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า คือส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเวียดนามมักจะไปตื่นเต้นกับความศรีวิไลหรือการพัฒนาในมุมมองของไทยที่บางอย่างมันเวอร์วังมากๆในแบบที่คาดไม่ถึง นั่นคือสิ่งที่นักท่องเที่ยวเวียดนามตื่นเต้นหรือแม้แต่เรามองจากเวียดนามไปก็รู้สึกว่าพวกเขาทำได้อย่างยิ่งใหญ่กันจริงๆ แม้แต่เรื่องของปั๊มน้ำมันเอง แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าถ้าแบบนี้มันประสบความสำเร็จในเวียดนามได้ด้วยเช่นกัน นายทุนใหญ่ๆในเวียดนามก็น่าจะเอามาปรับใช้กับในประเทศของเราด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยประเทศใกล้เคียงกันนั้นมีอะไรคล้ายคลึงกันได้อย่างแน่นอน ซึ่งเอาตรงๆนะปั๊มน้ำมันแบบไทยผมก็อยากเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นในเวียดนามด้วยเช่นกัน ไม่ต้องถึงขั้นมีร้านอะไรให้เลือกมากมายแบบไทยหรอก เอาแค่มีร้านสะดวกซื้อมาตรฐานแบบไทยอยู่คู่ปั๊มน้ำมันในแบบของไทย กับห้องน้ำที่สะอาดแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ซึ่งคอมเมนต์สุดท้ายนะครับก็พูดอย่างน่าสนใจนะว่า ครั้งหนึ่งผมเคยเจอร้านพิซซ่าร้านพิซซ่าใช่คุณอ่านไม่ผิดหรอกร้านพิซซ่าอยู่ในปั๊มน้ำมันของประเทศไทยด้วย แล้วก็มีคนเข้าไปนั่งกินพิซซ่าอย่างเป็นจริงเป็นจัง ผมก็เอามาคิดกับเวียดนามนะว่ามันมีปั๊มน้ำมันไหนไหมที่มันมีความจำเป็นที่จะต้องทำถึงขนาดนั้น หรือมันอาจจะเป็นปั๊มน้ำมันที่อยู่ในตัวเมืองมันถึงจะสามารถเจาะกลุ่มลูกค้าได้ แต่ผมก็สังเกตนะว่านั่นนะเป็นปั๊มน้ำมันที่อยู่นอกตัวเมืองออกมาเลย แล้วก็มีร้านพิซซ่าด้วยเหลือเชื่อจริงๆ เหลือเชื่อไปกว่านั้นก็คือมีพวกร้านโดนัทร้านฟาสต์ฟู้ดอย่างที่หลาย ๆ คนพูดถึงเลย คือร้านฟาสต์ฟู้ดผมพอจะนึกภาพออกได้นะว่ามันอาจจะเป็น kiosk เล็ก ๆ หรือว่าเป็นซุ้มสำหรับขายของเล็ก ๆ อะไรแบบนั้น เป็นร้านเล็ก ๆ นั่นคือสิ่งที่ผมเข้าใจนะ ผมเข้าใจว่าฟาสต์ฟู้ดน่าจะ feel ประมาณนั้น แต่เหลือเชื่อมากๆที่บางทีร้านไก่ทอดที่เป็นสาขาที่ใหญ่มากๆ ก็ตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันด้วย นั่นเหลือเชื่อจริงๆสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบคุณสำหรับการรับชมฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้นะครับนั่งเล่าสู่กันฟังในเรื่องที่เพื่อนบ้านสนใจเกี่ยวกับเราเนี่ยก็สามารถกดติดตามและรับชมกันต่อในคลิปถัดไปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ